รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพร้อมกับเนื้อหาสาระเช่นเคย นำมาพบกับท่านผู้ชมให้ได้ติดตามกันที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับบ่ายโมงห้าสิบนาทีวันจันทร์ถึงวันพุธเรามีนัดกันตรงนี้เดี๋ยวไปติดตามกันครับวันนี้ก็มีสองเบรกสองเรื่องแต่ว่าใกล้เคียงกันครับ สำหรับเบรกแรกนะครับเป็นเรื่องของพลูคาวซึ่งเป็นสมุนไพรที่เขาเชื่อกันว่า มีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของการนำมาเสริมภูมิคุ้มกัน ส่วนในเบรกที่สองก็จะเป็นเรื่องของหน่วยราชการไทยนะครับก็คือกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ย ก็มีการจัดรางวัลให้กับผู้ที่เขาผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งก็ มีปีหนึ่งนะครับ พลูคาวก็ได้รับรางวัลตรงนี้กับเขาด้วยเดี๋ยวไปติดตามเรื่องแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของพลูคาวที่ผมจะนำมาปูพื้นให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันก่อนครับท่านผู้ชมคงเคยได้ยินชื่อแล้วนะครับพลูคาวหรือที่ทางเหนือเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกว่าผักคาวตอง นิยมใช้ในการเด็ดใบสดนี่แหละครับมากินแกล้มพวกอาหารทางเหนือหรือทางอีสานเช่นลาบก้อยแจ่วนะครับ แต่ว่ากินแล้วจะอร่อยขนาดไหนยังไงไม่ทราบแต่เขาเชื่อว่ามีสรรพคุณในเรื่องของการ ต่อต้านโรคภัยต่างๆนะครับ ก็เลยถูกนำไปสกัด เป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อ ดูแลสุขภาพอีกทางหนึ่งด้วยไปติดตามจากรายงานของ อุ่นใจใกล้หมอได้เลยครับ มีงานวิจัยระบุว่าสารที่มีในพลูคาวมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบซึ่งอาจช่วยป้องกันการทำลายเซลล์ในร่างกายมีส่วนช่วยบำบัดฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูงและยังมีระบุด้วยว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาโรคไข้มาลาเรียก็เลยถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมในตำรับยาเพื่อรักษาและต้านเชื้อโรคหวัดโรคไข้หวัดใหญ่ตลอดทั้งตำรับยาบรรเทาอาการไอแต่นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อต้านมะเร็งก็มีนำไปเป็นส่วนหนึ่งของการยับยั้งเบาหวานและรักษาความสมดุลของร่างกายก็มี ปัจจุบันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บางส่วนที่กล่าวถึงความเชื่อในคุณสมบัติต่างๆของพลูคาวโดยมีการวิจัยหนึ่งได้สกัดสารชีวภาพกลุ่มอัลคาลอยด์หลายชนิดจากพลูคาวแล้วก็นำไปใช้ทดลองในตัวอย่างเซลล์มะเร็งของมนุษย์พบว่าสารที่ว่าเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ อีกงานวิจัยหนึ่งนะครับมีการทดลองใช้พลูคาวปริมาณ สองร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรกับตัวอย่างเซลล์มะเร็งของผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงโดยระยะเริ่มแรกเนี่ยนะครับทำในห้องทดลองทั้งวันก็พบว่าพลูคาวอาจยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งและอาจทำลายเซลล์มะเร็งลำไส้ได้ นอกจากนั้นก็ยังมีงานวิจัยที่ศึกษาประสิทธิผลในการรักษาโรคเบาหวานโดยให้หนูทดลองที่เป็นโรคเบาหวานรับน้ำมันระเหยจากพลูคาวหลังจากทดลองพบว่าน้ำมันระเหยจากพลูคาวอาจช่วยปรับระดับกลูโคสอินซูลินและฮอร์โมนอะติโพเนคตินซึ่งอาจช่วยให้ร่างกายลดภาวะดื้อต่ออินซูลินลงได้เช่นเดียวกับอีกงานวิจัยหนึ่งครับที่ศึกษาการใช้สารสกัดจากพลูคาวในหนูทดลองที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองเป็นเวลาแปดสัปดาห์พบว่าสารสกัดดังกล่าวอาจช่วยลดระดับโปรตีนและสารอัลบูมินในปัสสาวะและอาจช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้อย่างมีนัยสำคัญ ก็เพราะมีสรรพคุณที่โดดเด่นหลายอย่างอย่างนี้แหละครับเลยทำให้มีการนำไปสกัด ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งก็เลยทำให้หน่วยราชการเนี่ยนะครับต้องมามีมาตรการมีกฎเกณฑ์ในการควบคุมเพื่อที่จะให้ ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับการที่ท่านผู้ชมถ้าหากว่า รู้สึกมีความเชื่อในเรื่องของสรรพคุณจากสารสกัดพลูคาวก็ ใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งในการที่จะเลือกซื้อหรือไม่ก็ปรึกษาคุณหมอนะครับเพื่อที่จะให้เกิดผลสูงสุดในการที่จะนำมาใช้ประโยชน์ดีกว่าครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งในเบรกต่อไปก็ยังมีเรื่องของความต่อเนื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ ที่หน่วยราชการมามีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดรางวัลเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยนะครับเขามีกำลังใจมีความมุมานะในการที่จะทำให้ดีที่สุดติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอในเบรกต่อไปครับ
ท่านที่พลาดชมรายการอุ่นใจใกล้หมอทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆ ไม่ใช่เรื่องยาก แค่เปิดเข้า YouTube แล้วเลือกดูอุ่นใจใกล้หมอแต่ละตอนได้ง่ายๆ ทั้งจากมือถือหรือคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะอยู่แห่งไหนเวลาใด ก็สามารถรับรู้เรื่องราวการแพทย์ก้าวหน้าที่มาสยบฤทธิ์พิษภัยจากนานาสารพัดโรคได้อย่างคล่องตัว สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลย ถ้าต้องการเผยแพร่สินค้าและบริการในรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ทุกที่ทุกเวลา
กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องสืบเนื่องจากเบรกที่แล้วโดยที่ ได้เรียนไว้แล้วว่ามีหน่วยราชการไทยนะครับเป็นหน่วยราชการใดเดี๋ยวจะมีรายงานให้ทราบนะครับซึ่งก็จะเป็นหน่วยราชการที่มาสร้างแรงจูงใจให้กับบรรดาผู้ประกอบธุรกิจในการผลิตสารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งก็จะมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างครับไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันครับ กองสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดรับสมัครผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพเข้าคัดเลือกรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพหรือ Premium Herbal Product เพื่อแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่ว่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ส่วนหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพแบ่งออกเป็นสามหัวข้ออย่างแรกก็คือคุณภาพในการผลิตซึ่งครอบคลุมถึงมาตรฐานวัตถุดิบมาตรฐานการผลิตมาตรฐานผลิตภัณฑ์การตรวจปริมาณสารสำคัญการตรวจพิษโลหะหนักรวมถึงตรวจการปนเปื้อนเชื้อหัวข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพบรรจุภัณฑ์ซึ่งตั้งเกณฑ์ไว้ว่าต้องมีความสวยงามทั้งภายในและภายนอกต้องแข็งแรงเหมาะสมสะดวกในการใช้งานมีฉลากกำกับผลิตภัณฑ์สื่อความหมายให้มีแรงดึงดูดใจแต่ที่สำคัญคือต้องไม่มีข้อความที่โอ้อวดเกินจริง ข้อสุดท้ายที่ต้องมาดูกันก็คือคุณลักษณะเด่นลักษณะเฉพาะตัวที่ต้องโดดเด่นสวยงามทั้งในเรื่องของสีสันกลิ่นรสชาติเนื้อสัมผัสต้องดึงดูดใจสร้างความประทับใจและมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อผู้บริโภคมีนวัตกรรมหรืองานวิจัยรองรับหรือผ่านการจดอนุสิทธิบัตรและหรือสิทธิบัตรมาแล้วด้วยครับ จริงๆแล้วในเรื่องของการจัดพิธีมอบรางวัลเนี่ยนะครับกรมการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกก็ได้จัดไปครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลดีเด่นในครั้งนั้นเนี่ยนะครับมีชื่อว่า EV9 พลูคาวสกัด พลัส ซึ่งก็เป็น ฝีมือของคนไทยคิดค้นและก็ผลิตในเมืองไทยทั้งได้คุณภาพทั้งคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเกณฑ์ตามเกณฑ์ไปตามเกณฑ์ของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกซึ่งเป็นหน่วยราชการที่พยายามที่จะ ส่งเสริมครับให้มีการผลิตที่ได้คุณภาพอย่างเดียวไม่พอต้องมาตรฐานสูงด้วยแล้วก็มีความดีเด่นโดดเด่นด้วยนี่ก็ต้องเป็นเรื่องที่มาดูกันต่อไปนะครับว่า จะได้ใครเป็นผู้ได้รับรางวัลในปีต่อมาส่วนในเรื่องของ EV9 พลูคาวสกัด plus เนี่ยก็มีการต่อครับไม่ต้องได้รางวัลเพิ่มแต่ว่าเขาต่ออายุรางวัลไปอีก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้อุ่นใจใกล้หมอก็เลยถือโอกาสนะครับ มาช่วยกันส่งเสริมในเรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะครับที่มีสรรพคุณในเรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาช่วยต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บหลายๆอย่างที่มีระบุกันเอาไว้จะซื้อจะหาอะไรก็ต้องศึกษาให้ดีเช่นกันนะครับยังไงก็ต้องฝากตรงเรื่องนี้ไว้ด้วยและขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับเราพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธบ่ายโมงห้าสิบนาทีวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ